ตอนนี้สำนักข่าวต่างประเทศก็บอกว่าเศรษฐกิจของประเทศไทยคือคนป่วยแห่งเอเชีย ดรเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังประเมินด้วยซ้ำไปว่าไตรมาสสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย เศรษฐกิจไทยกำลังดิ่งเหว เพราะว่าประเทศไทยการเติบโตทางเศรษฐกิจต่ำที่สุดจุดหนึ่ง แล้วก็รั้งท้ายในกลุ่มเขตเศรษฐกิจชั้นนำของอาเซียนไปแล้วปีนี้เป็นไปได้ที่เศรษฐกิจไทยอาจจะเติบโตไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยที่ไตรมาสสุดท้ายเศรษฐกิจไทยอาจจะโตแค่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วทางสำนักเศรษฐกิจต่างๆมองว่ามาตรการคนละครึ่ง plus ที่พอจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้บ้าง และเป็นมาตรการที่เป็นประโยชน์ จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้เศรษฐกิจโดยรวมทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าห้า หรือว่าขยายตัวใกล้เคียงกับ สองเปอร์เซ็นต์